เร็ว
ได้
ขอวีซ่าเสร็จจะไปกินตีน้อย
รีบไปนี่
ว่าไปกินไหมจะเลี้ยง
เออ
โอ้แต่ของพี่กูไปอยู่เรียกละกล้อง
เอา ก็เป็นสีเชิด
เสียงแหบ ช่วงนี้ก็อาจจะเสียงแหบแบบว่านอนนอนแบบว่าไม่ตรงเวลา แต่วันนี้เดี๋ยวกลับมานอนเต็มอิ่มถึงบ่ายๆแล้วก็ตื่นนะครับ แต่ปกติขอวีซ่าก็ไม่เกินประมาณ3 ชั่วโมงในการทำการนะครับ
เพราะว่า
ไม่รู้ว่าเป็นนี่เป็น VIP ไหมรอบก่อนเป็น VIP คือเข้าไปเลยแล้วก็
แต่รอบก่อนเป็นของอังกฤษไง
อ๋อ
ไม่รู้ว่าต่างกันหรือเปล่า
ก็อาจจะต่าง
แต่ไม่แต่เราคิวเช้ามันก็จะไม่ได้แบบ
เปย์มาก
ไม่ต้องไปรอคนข้างหน้า ถ้าเราไปตรงนะ
พี่น้องเศร้าแล้วแต่ว่า
อาจจะ late นิดนึงเพราะรถติดนะ
คนติดนะรถติดนะ
ไม่ถึงชั่วโมงขนาดนั้นเลยเหรอ
แมน พัชโมเก
อันนี้ที่ชู
8 โมงครึ่ง
รถติดนะ
พี่นัทที่เอาเอกสารให้หน่อย
ก็ถือเอาหมอนมาได้ไงจะได้งีบไปเรื่อยไง
เอกสารอะไร
เมื่อน่ะคอยขับรถไปบ่วะ
ที่ใส่
ถามพี่
เมื่อเดี๋ยวไปเห็นไปยุโรปไปมีหมอง
สุยามาถามอย่างกับอะไรกูยานยานเห็นเร็วๆพี่เอาเอกสารให้หนูหน่อยเอาเอกสารอะไรพะนะยานเอาดีๆอ่ะพี่ให้เช็คเช็คตอนนี้อันนี้พี่บังคับ
มีอะไรบ้าง
เช็ค
หลักๆมีอะไรบ้างเอกสาร
statement รูป
รูปนี้ครับ แล้วก็ใบรับรอง
บัตรประชาชน
บัตรประชาชนไม่มีใน list แต่ผม
แต่ว่าโตเกียวไม่ให้นั่นบออันนั้น
ใช่
โอเค เอาติดใจความเด้อ
เช็คให้เห็นนะ ไม่ได้บอกว่าอยู่ในกระเป๋าค่ะห้ามนะเอาออกมาตีเบิง
ใครมีทะเบียนสมรสบ้างเดี๋ยวดูซิ
ใครพี่
ป้าบอกว่าถือว่ามีสามใบมีเบิงกล้องอ่ะ
ไม่มี
บ่มีค่ะ
เมียนอกสมรส
อันนี้
บ่ได้จดทะเบียนคือเขา แต่ทำหน้าที่ในการเป็น
นี่ซ่า
คณะรักเจ้า
พี่ผมได้26 26สั่งกับพี่กับอันนี้
ยอดเงินของแกมัน
ทางด่วนรถติดนะครับ
เอามาจะคูณให้มาเท่าไหร่คุณเดือนมา
ได้อยาก
ไปขอวีซ่า ไปเมืองนอก
44เอ้ย264440
น้องเวฟเคยเห็นหิมะแล้วนี่
เคยแล้วครับ
เออไม่ตื่นเต้นแล้วทางนั้นน่ะฟุกเคยเห็นหิมะยัง
ไม่ครับบอสผมเป็นความฝันมากๆเลย ผมอยากเห็นหิมะมาก
อุ้ยว่าเขาฟังในกองหิมะเป็นในกอง
เอากล้องไปเห็นเศษหิมะเอากล้องไปเห็นเศษหิมะแหวงหิมะอีหลี
มันคือเกลือไว้
มันก็ยังดีดิยังเห็นไง
ตอนไปฟินแลนด์เนาะอีพวก
26
กล้องวายุใครคนหนึ่งวะเจนนี่ ไปเห็นหิมะ แล้วไปเป็นหิมะที่แบบว่าใกล้ละลายแล้วอะทุกคน เออแบบหิมะแบบ
ๆก็เหมือน
แต่มันก็สวยอยู่นะ มันก็ยังแบบเป็น
ฤดูกาลไปเขาเรียกว่าอะไร
แต่ว่าเป็นครั้งแรกของคนเมามันก็จะตื่นเต้นมาก
มันอัปเดตยอดล่าสุดอยู่พี่
ลงเครื่องมาเมื่อยๆกับต้องสะอ่อน
ไปเฝ้าหิมะก่อน ไปบายหิมะ
หนึ่งไม่ได้
ก็นี่ไงมันเริ่ม1 ธันวา
ลงรถปุ๊บเป็นแลนใส่หิมะรถเนาะ
ใช่
มีบอก
แป๊บๆเองเนาะ
ตื่นเช้าหน้ายังสดใสอยู่เนาะพะนะ สดใสจ้า ฉาบปูนคนละแผ่น
สดใสก็ได้
คนละ10 กิโล ปีนี้เจ้าภาพเลือกน้องแอนนี่
เออ
อันนี้คือเลือกจากทางเจ้าภาพ เจ้าภาพเพิ่นกสิเบิ้งล่ะผู้ใดฮู้จักความผู้ใดไปเอาไปเฮ็ดงานนำเพิ่นกสิเบิ้งล่ะพี่น้อง ไม่ใช่ว่าที่ไปมาแล้วไม่ดีนะ แต่ว่า ก็
อะไรใหม่
ใหม่ ๆ บ้าง พี่น้อง
เกาไปแน่ก็ดี
ๆเกากับซิโลอยู่
ติดเกาไปน้ำก็ได้
ทำไมบักเก่ามันทำไมไม่ได้อีกไปได้ไปอีกวะ
ง่ายออกง่าย
กล้องไปดูสุดแล้ว
กูไม่มันก็
ให้บอกเคล็ดลับไหมล่ะศิลปินคนอื่นจะได้เอาเป็นเยี่ยงอย่าง ทำไมกล้องถึงได้ไปบ่อย
บักเก่ามันตุ่มเจ้าภาพเปลี่ยน มันส่งสายตาหาเจ้าภาพ
แม่น
เป็นมิจฉาชีพเบา
สายตา สายตาอ่านกิน
อันกินมา
ๆอัน ไปก็จะไปมีประเทศ ฟินสวีเดน ฟินอาจจะมีฟินแลนด์บาเบลอยู่
เดนมาร์ก
เยอรมนี
เดนมีบ่
เป็นเกนเราไปเมืองเป็นเกน
เฮ้ยคือหัวใจใช่ปะ
อ๋อการ
เป็นนักเกนเดนมาร์ก
เบิ่งเคยเบิ่งผ่านยูทูบอยู่
ได้ไปสวิตเซอร์แลนด์ที่ดีเนาะ น่าจะมีคิวสวิตเซอร์แลนด์น่าจะเลิศมาก
ชอบเลยครับบอส
ไม่มีหรอ
มีไหม
สมมติเนี่ย
สวิตเซอร์แลนด์คือสวยมาก เป็นเมืองที่สวยสุดในโลกแบบ ภูเขาแบบอะไรแบบโอ้
เป็นประเทศที่อยากไปที่สุดในโลก
สวยกว่าญี่ปุ่นอะ
เก้าประเทศเก้าชุด
แต่ว่าแพงกว่า แพงอะไรกว่าอะไรแพงมากที่สุดแบบแพงมากๆทุกอย่างแพง คืนนี้ก็ทุ่มแบรนด์บ้านแม่ใช่แล้วครับ คอนเสิร์ต10ประเทศครับ บอกไปแล้วล่ะ
เออ
เป็นคอนเสิร์ตวันละวันเลยไหมครับบอส
ใช่วันละ
วันละคอนเสิร์ตวันละคอนเสิร์ต
วันละประเทศ
วันละงาน
เอาไปขี่รถขับโขกรถหรือไปบินครับ
เป็นสกุลเงินยูโร แต่ว่าถ้าไป สวีเดนจะไม่ใช่ยูโรหนึ่งประเทศเดียวเท่านั้น ฟินแลนด์ยูโรเยอรมันยูโร กล้องเขาหล่อพะนะ ป้าพี่สากล้องเลยพี่สาบอกกล้องได้ไปอีกแล้วพะนะ พี่สาวบอกกล้องได้ไปอีกแล้วจะเอาไปหยังเนาะพี่สาวเนาะ
นี่ถึงพี่สาใจ อยากหอมแก้มจังเลย นี่หวัดดี
มันบดีดอก
ไต้หวัน
ของดีโตเกียวพะนะเห็นไหมนี่เอาแต่ของที่เอาไปนี่ ที่เรียกไปนี่แปลว่ามันขายได้นะ ขายเสียวขายเซ็กซี่ ผู้ชายก็ถอดเสื้อได้
อ๋อ
ต้องนะ อันนี้คุณสมบัติ
ใบโครยได้ใบแต่ว่าอีปีใบไม่ได้
ที่ต้องมี
กล้องวายุไปยุโรปได้เงินกลับไปเป็นแสนนะทุกคน
เออ
เพราะฉะนั้นแล้วฟุกก็ต้องได้แสนดิบ
เพราะฉะนั้นแล้วรอบนี้ก็จะมีส่วนแบ่ง
ก่อนบิน
ไม่ใช่ เพราะว่ามีตัวติปอีกสองตัวไปเพิ่ม
อ๋อ
ไม่ใช่
อ๋อก็
จากแสนมันก็จะเหลือหมื่น
หักเข้าบริษัท 20% รอบนี้เพราะว่าเราวางแผนใหม่แล้ว เพราะว่า
แต่เดี๋ยว
เราอุตส่าห์เชียร์ไปให้ได้ไงปกติเขาไม่เอานะเขาเอาแต่บอกคนเดียว
เออ
ดี เฮ้
เออ
ขอจัก10%ได้บ่ครับ
20ซะ100,000กับ20,000นึงไหม
โอ้ย
สู้กับสี บ่ใจปนันตีกูสิเชี่ยให้พุทธ200,000มันออกว่าเสียงแหบ ไม่แดนเซอร์ถ้าทำดีๆนะบอกเลยบอกกล้องตายนะ
ใช่ก็นั่นเลยบักกอก็มีส่วนแบ่งไปแล้วไงไม่
ใช่ ตอนนั้นน่ะ
ก็รอดู
เออเออ
รอดูสิ
เวฟ
บอสครับมัน
ฟุกจำไว้ว่า
มันย่อ ตี
เราไปอยู่มาดามฝรั่งนี่
ผมตั้งใจว่าจะมี
ใช
รอบเมื่อ่ก่อนไปยุโรปรอบเมื่อก่อนทำไมมันมีผู้ชายคนเดียวที่แบบเป็นแบบหุ่นดี
ใช่
เราไปเป็นหุ่นแบบนี้แต่พวกเธอมีซิกแพคมีอะไรใกล้เคียงมันทุกอ่ย่างยกเว้นร้องไม่
ใช
เออเออ
ได้แต่ได้เปรียบคือเธอเต้นตลอดเด้
เอาครับบอส
เอ
เออ
เธอต้องสู้ทุก
ผม
อ
เพลง
เด็กในกล้อง
สมมติว่าแสดง1 ชั่วโมง 30สู้ต้องสู้ตายแบบหาเมื่อย
เออสุดไฟ
ครับ
เดาสุเพลง
ตั้งแต่เพลงแรกเพลง
ชั่วโมงครึ่งเลยเด้
ผมจะไป
สุดท้าย
งานละ30,000เอาตัวละลูกติป
เพิ่มทักษะอยู่บอสหมายว่าแบบพวก skill
เพิ่มแน่ปีเดียวสูภากันเพิ่มในทักษะนั่นนะ
มากกว่าเต็ม หมายว่า
โอ้สาธุกูเขาก็ได้ยิน
หมายว่า skill ไม่ใช่การเต้นครับบอสไม่ใช่การ
บีบอยอย่างเงี้ยพวก
อ๋อไม่ใช่กระเด็น
เต้นหมายว่าเป็นพวกยิมวงนี้ที่ผมเคยทำไว้บอสแล้วมัน
ใช่
<laughs> บอสนี่
ไปกันที่ไทยจะเต็มวงได้ไง <coughs> เต็มได้ครับเดี๋ยวทำให้ดู <coughs> ที่ไทยมีเต็มวงแบบเซอร์ไพรส์
จะไปอีกแล้ว
เราไม่อยู่ยิ่งเต็มวงกว่าตอนเราอยู่อีก
อีหลี
แดนเซอร์เยอะขึ้น นักร้องเยอะขึ้นสกายไม่ได้ไปครับ
สกายอยากไปไหมลูก
<coughs> ไปเฉพาะซ้ำ ไปเฉพาะเท่านี่แหละเท่าที่เห็นภาพนี่แหละสกายต้องไปกินข้าวเพิ่ม
ใช่
ไปกินยาซางด้วย
อะไรวะ
ท้ายช่อง
อีหลีผู้ใดเคล็ดลับศิลปิน
อ่าแม่ละ
ไปฟิตหุ่นให้มันดี
แต่ว่าเวฟ ฟุกต้องจริงๆอันนี้พูดไม่ได้พูดตลกนะ
ครับ
ใช่
ถ้าอยากได้เงินจากมาดามฝรั่งต้อง กล้าที่จะ
ให้
กล้า
เด้งเด้า
ผมกล้าอยู่แล้วครับบอส
บอกกองว่าอยู่เป๋มองไหนได้เงินรายสุดกองประเทศใด
ก็ไปบาเลนนี่โอ้บ่แม่น
หรอ
บ่แมนเด้
ไปนี่เด้อิหยังก็สามงานยุโรปนี่เด้ ก็ได้มาสอง
อหย่างก็ง่ายอย่างก็ที่อันเขาไปกินเขาอยู่หลังอันไม่ที่แบบหนาวๆนะแม่อันเขาเฮ็ดได้กินความหนาวแล้วทำไมประเทศเยอรมันมันบอก
เยอรมัน
เยอรมัน
เธอเดี๋ยวบ้านเขาไปเที่ยวอัน
พี่อันนั้นอ่ะ
ไปเที่ยวเยอรมันพี่น้อง
เออ
ไปสูบเอ้าอะไรวะนี่โอ้ยลืม
ได้แต่ตรงนั้นมันไม่ได้ผิดนะ
ประเทศเขามันถือกฎหมายเนาะ
ใช่
แต่ก็บ่ควรเอาอีหมอ
บอกว่า
แม่นบ่ควรเว้า
บอกมันมีเดี๋ยวจะพาหนุ่มๆ ไปบ้านเขาถูกกฎหมาย บ้านเขาถูกกฎหมายให้ทุกอย่าง <coughs> สิ่งที่บ้านเราไม่ถูกบ้านเขาถูกหมด อะไรไม่ลองกล้องก็ลองดีนะที่บอยพี่กลับมาเดี๋ยวนั่งดู
ใช่
เดียว
ใช่
ความผิดตกมาจากฉัน ฉันจุก
แล้วความจังไรคือไปแบบดึกๆใช่ไหมแล้วดันไปอยากไปเห็นเมืองเขาเจ้าไปเที่ยวผับเขาเจ้า
เมื่อยปานใดก็อยากไป
เมื่อเมื่อสุประเทศ
เขาเจ้าตีกันบัดนี้
ตีกันตะยาน
เขาเจ้าตีกันอยู่ข้างนอก
ตอนละ
เขาบ่ได้ตีกันเขาก็แค่
ว่าตีกันด้วยเหรอครับบอส
พยอกันเจ
แยกปัญหากันเฉยๆเพราะว่าเขาบ่กล้าตีกัน เพราะว่า กฎหมายเขามันแรงแถวนั้นแม่นบ่
เราไปเมืองอะไรอย่างนี้แหละเมืองที่สุดท้ายเมืองสุดท้ายไหมที่เราจะกลับก่อนกลับอ่ะ
ใช่เป็นเขตต่อ มันเขาเรียกว่าอะไรนะรอยต่อของประเทศอะไรไม่รู้อะเยอรมันกับ
อืม
สนามม้าสนามม้า ไปสนามม้าครับ
สนามม้า ฮอกกระเดกระเดเอียงนะกระดองกระดอนเอียงนะ
อย่างมีพวกเอาจำซื้อสถานที่ได้หลายนะ
เนี่ยงาน
อุ้ยก็ไม่รู้ขนาดนั้นจำแต่ชื่อเมืองบางเมือง
เอาถ้าอยากรู้จะทำยังไงต้องไปบ่อยๆไปบ่อยๆไงพี่ฟุก
ว้าว
เฮ็ดยังไงล่ะ มีใจเนาะ
ห้ามไปล่ามาสาย นี่แหละสำคัญนี่วงใหญ่นี่ห้ามสายห้ามเลียดห้ามสายเต็มที่ทุกงาน เห็นอยู่ว่านี่คุณพ่อเขาอย่างว้าวว้าวเต็มที่ค่ะ
มึงเห็นตลอดปี
เฮ็ดตลอด ท่านเจ้าบัวอยู่มือใดเขาก็เจอเดินสื่อ
เออ
จ้าบักคุย
ภูมิใจ
นี่แต่กูจะดึกไม่ใช่หัวอันกูหันไปคุยกันอยู่ก็บักสกายเมื่อนั้น
บักโทรศัพท์
อยู่ใส่
หอดเซลฟี่หอดหรือยังก่อ เซลฟี่หอดอันไฮโดรลิก
เออว่าคนไปตอนไหนวะ
ไอ้ผมก็ใส่เสื้อพี่
บักนี่
คือได้เราเรียน
ถือดา
ก็เบิร์กอยู่ข้างหน้าป๊าดมันสามารถเล็ดลอดได้ไหน
คนหลายไปออนซ่อนคน
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นนางกัน เซลฟี่บนไฮดรอลิกแล้วนางไปโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
สโล
เจอชุดใหญ่ไฟกระพริบลงไลน์กลุ่ม
มันก็เป็นปกติ
ทำกลุ่มปิดด้วยนะคะ
บอปกค่ะ
รอบนี้ไปหลายคนอาจจะมีกลุ่มปิด
เออเนาะ
เพราะทำโชว์ไปเยอะอยู่ปีนี้ ปีนี้มีความพร้อมแล้วก็แดนเซอร์ก็มีแดนเซอร์ด้วย ปีเมื่อกี้ไม่มีแดนเซอร์มันทำโชว์ยาก แต่ปีนี้อาจจะมีธงวิ่ง
ทงวิ่ง
อ่ะถงได้
ธงโตเกียว
ถงได้
อาจจะมีธงวิ่ง
อาจจะร้องเพลงซีแดนเซอร์ก็เสนอ
อาจจะร้องเพลงอันนี้
ต้องอยากรู้อะครับ
จงภูมิใจเธอเอิดที่เกิดเป็นไทย
อะไรอย่างเงี้ยครับ
หัวปกหัวเปิดเราอะ
ใช่ใช่ครับอยากรู้
เฮ็ดแน่สู่เขาสมจากแน่300,000 400,000ต่อคิวขนาด
ได้
ไม่หัวเปิดสามารถคิดเองได้เหรอ
คิดเองได้
เดี๋ยวจัดการ
อยากให้คิดมาทุกวันก็อยากให้คิด
บอ บออย่าคิดอย่าคิดเองเถอะ
คิดให้
บอคิดเองดอก
อันนี้
คิดมาเอาบ่เอาอีกเรื่องหนึ่งแหม
หัวเปิดหัวเปิดหัวเปิด
ก็ต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว
อันคิดมากบ่เคยด่างจักอย่าง
จะ
สู้ๆคิดมากนั่นน่ะ
เอาเพลงอะไรต้องมันต้องรู้เพลงก่อนนะหรือว่าเราเลือกได้เลยเหรอ
เพลงกลางๆไงเพลงหัวเปิด เพลงพวกแบบดนตรีหัวเปิดดนตรีอะไรอย่างงี้ไง ผมอยากได้แนวนี้แนวนั้นก็
ตึงตื้อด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 ึงใช่ไหม
อ๋อครับ
อันไม่ก็ได้
ตึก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 
ทีเนี้ยถ้าเกิดเบฟร้องได้อาจจะแบบกล้องวายุอาจจะตกงานแบบ
ก็ลองดูไหมล่ะ
สูงก็สูงกว่าหุ่นก็ดีกว่าเสียงก็อาจจะดีกว่าอะไรเงี้ย
ก็ลองดูสิ
เออโอ้ยเสียงเดียวก็หาไม่ยากหรอก
เด้อนี่
เพราะว่ากล้องไม่ได้เสียง พารถติดมากพี่น้อง
ครับ แอดติงที่
ไก่ 8:30
ตื่นยังอีกล่ะ
ขากลับขอกินร้อนๆแล้วก็นอน
ฉันก็เป็น introvert เลยเดี๋ยว
introvert ม่อนะใช่ว่า introvert นะ
คือ ไปเมืองนอกเนี่ยต้องเตรียมตัวหนึ่งเนาะต้องสิ่งที่ต้องเตรียมคือเสื้อกันหนาวที่มันเป็นแบบ
สุด
ไม่ใช่หนาวญี่ปุ่นนะลูก ถ้าหนาวแบบยุโรปคือไม่ใช่หนาวญี่ปุ่นคือหนาวแบบตายว่า
แล้วแบบวึบ
ไป
แล้วยิ่งเราไปแบบ ตอนนั้นเดือนมีนานี่ปีเมื่อกี้มีนาไหมปะ
มีนา
กระซำเก่าบนเลือก
ประมาณนิดหน่อยเคลื่อนกันนิดหน่อย ปีที่เรามีหน้าเลยบ่ได้ขอเมษา
หนาวมาก ใช่หนาวมากไปซื้อผ้าพันคออยู่นู่นแบบแพงเลยเนี่ยเสื้อกันหนาวแพงนะเพราะฉะนั้นแล้วเตรียมตัวดีๆ
คือแจกผมเลยเด้อจะเผือนจังไหน
บอกก่อนมึงยืมเงินกูเสือนเสือหนาวมึงคือกูไปกู
ขึ้น
บอ
ลืมท่วง
แล้ว
บอนี่ล่ะ
กูลืมท่วงแล้วบัดนี้ป้าปีเนี่ย
เจ้าติดีข่อย
กูขึ้นพ่อแล้วปะนี่
เจ้าติดีข่อยซ้ำข่อยบ่ได้ท่วงซื่อดอก
มึงติดกู มึงก็ร้องท่วงมาที่หลัง
ก็นั่นแหละก็เลยบ่กล้าท่วงไง
มึงอาจจะได้ไปที่อินเดีย เดี๋ยวนี้เป็นเสียงกับเหลือพันกว่าบาท300กับเลี้ยงบอลโลด
มือนี่สีเรียงอยู่
อู้ได้3,000โออนซอน
เยี่ยม
โอ้ได้6,000
กล้องวายุได้กี่พันยูโร
ป่ะ
200,000กูเด้
เออ
ป๊าดจะมาอีปะเนี่ย
อีหลี
เมื่อกี้ไปตอน
อีหลี
ไม่
นะ
กล้องวายุอะได้เงินสูสีบอส
สามงานพุ่นแหม
สามงานเองนะ
บิ๊กเลย
รอบนี้เก้านะรอบนี้แปดเก้างานนะ
เป็นงานเดียวได้เป็นแสนนะคิดดูเออสามงานได้เป็นแสน กล้องวายุกับบอสบิ๊กได้เงินเท่ากันเลย
สิว่าได้300,000ติดกอง
ต่างกันนิดเดียว
เจ้าได้หลายกว่าข่อยอยู่
ต่างกัน เป็นบอ
แม่นเจ้าได้ข่อยหลายกว่าข่อยประมาณเกือบ1,000เหรียญนี่ล่ะ
ยูโร
เกือบ1,000เหรียญยูโรอยู่ เจ้าได้6,000กว่าข่อยได้5,000กว่านี่
หรอ
อยู่ไปหรอ
อ่ากล่องนี้สุดยอดแท้
นี่ไงขนาด เวฟฟูก็ต้องเอาคนละ7,000ไปเลยอุ้ยไม่ได้สี่ต้องหมื่นกว่าเพราะว่ามัน
ใช่
ว้าว
สี่มันเก้างาน
ได้ครับบอสผมจะเต็มที่เลย
แล้วงานหนึ่งเต่าเอาเต่าเงี้ยพี่น้องเต่าเอา ให้มีอย่างหุ่นดีขึ้นจังซุ่มนี่เอ้ยอยู่ทางให้เขาจกให้เขาเลี่ยหลวด
เดา เดาเอวสุดแหละ
ก็มีเด้ล่ะ
แต่ฉัน
ก็
ถ้าไม่พอกลางคืนมาบอสจะรับงานเสริมให้ งานออฟไลน์
รับไปผมนะผมอยากไป
เอียดีบอกว่าหนูด้วยค่ะ
ไม่ยากลูกไทยมัสซาดเยอะ
หนูบอก
ผู้ใส่นี่ขายหนูเฮ็ดจังใดมันคือตีลังกาเนี่ย
อ่ะ ฉีกขาเลยอันนี้
ฉีกขา
อันนี้ไม่บอกเงินนะบัดนี้บรูปตีเข้าบอกเงินดิ นี่เขารอเนี่ยก็บอกเงินบัดนี้
เอาเลย
เออ
ฟรี ไทยฟรี
พี่เบคฟาง
แต่ว่าพี่เดียเพิ่นก็ดีดีหาแต่แนวกินให้กิน
เออ
กินเนาะมีแต่ตำบักหุ่งธรรมดาแบบบ้านเฮาเลย
เออญี่ปุ่นแนวกินหลาย
อยู่พุ่นกับเขาวแสบกว่าอยู่ไทย
เนาะ
งงหลาย
แบบมันสะอาดกว่าบ้านเฮาบ่
ยุโรปอะนะ
หมายถึงว่าอาหารไทยบอก
วะมัน
ใช่อาหารไทยจะอร่อยกว่าเมือง
บ่มันนั่นเกรดดีกว่าเฮาบ่
สปอย
ไทย
มันเกรด
คักเนี่ย
อยู่ไหน
อยากไปเลย
หมูคือหมูไก่คือไก่
ยุโรป
อืม
คิดไปเองหรือเปล่าว่ามันหายากหรือเปล่า
ไม่ได้
มันเป็นตอนแบบเลิศๆแบบนัตตี้แต่อยู่บ้านเฮานี่
บอเด้
ปลั๊กไฟเย็นไป
คือเศษเสี้ยวของมันนะแม่
แต่ขอบินตรงอีกไหมนี่
ใช่ใช่ใช่มีปลั๊กไฟ
หัว
บินตรงด้วยใหญ่อ้อมถอน
แบบหม้อแปลงอ่ะ เออ
เหมือนมันผ่านการปลูกมาตั้งแต่ประเทศใดบุบ่แม่นบ่ได้ปลูกประเทศไทยไว้
เอากิโล
หมูกับหมูตอนใหญ่ๆใช่ไหมหมูกรอบตอนใหญ่ๆ
พี่น้องรถติดมากครับ
การ
ไม่อยาก
เลี้ยงดูของ
เขาก็คัดเข้ามาแล้วเนาะของเขาดีอะไรเงี้ย หมูบ้านเขา
มันเกิดอุบัติเหตุ
นี่เรามาทำอยู่
ตอนนี้อยู่กรุงเทพนะครับ คืนนี้เรามีงานอยู่ที่ อำเภอกระทุ่มแบนนะครับผม อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ตอนฉันเดา
เนี่ย
ฝรั่งมาสิมา
นี่ตัวนี้ตัวเดาอยู่
มากมากไอ้นี่มาก
คุณยิ่งดอนะ
เอ๊ะผู้หญิงมันต้องผู้หญิงมันต้องทำมันต้องแบบ twerk อะ
รอบนี้ไป หนึ่งสองสามสี่
อุ้ย
เออ
เอาจริง
แล้วก็จะ
ไปหกคนนะครับ
ผู้หญิงอะ
ไปหกคนพี่น้องรอบนี้ไปหกคน
มันเป็นถ้าเป็นงานยุโรปอะต้อง twerk ผู้หญิงต้อง twerk ใช่
ปีเมื่อกี้ไป จริง ๆ แล้วเขาไม่ได้เอาจริงๆแล้วเขาเอาแค่นี้แหละแต่ว่าผมก็อยากเชียร์แดนเซอร์เพราะว่ามันจะได้เต็มแบบโชว์
ถ้ากีสอนเลยถ้า twerk อะ
ว่ายากว่ายากว่ายากไอ้นี่
ยัดเยียด
ยัดเยียด
ไอ้กล้องนี่พี่
ใช่
จริงๆรอบนี้ขอเจ้าภาพว่าแบบขอให้แดนเซอร์
เนี่ยพี่กล้องที่พี่เกียงยอมเนี่ย
เออ
ไปอะไรเงี้ย
เอาเวิร์กอ่ะ
กล้องก็ twerk เป็น
คือ
กล้องไม่ใช่ด่า
มิทิชูบะสู
นี่
สิ่งที่ฟัง
คือเราบอกเจ้าภาพว่าถ้าเอาไม่เอาแดนเซอร์เราไม่ไปนะ จริงๆเราบอกอย่างนี้เลย มันเลยต้องมีแดนเซอร์เพราะว่าเราก็ต้องแบบว่ามี full show คือแบบว่าการแสดงให้มัน
เอาญาติมัน บ่เลือดบ่หยังเนาะ
แม่
บ่เลือดบ่หยังบ่
แบบว่าใหญ่ เต็มอะไรเงี้ยนะครับทุกคน
พองานรอบเนี้ยแดนเซอร์ไม่ได้ค่าตัวนะต้องไปเอาทิปอย่างเดียว
ใช่
เพราะเป็นงานยัดเยียด
อยากจริงๆเราบอกว่าถ้าไม่เอาแดนเซอร์เราไม่ให้ไปนะ
ฉันเนี่ย
เราไม่ไปเพราะว่า แต่ว่า บางคนอาจจะงงนะทำไมได้ไปยุโรปตอนช่วงฤดู
ทำไม นี้
คอนเสิร์ต ตามจริงแล้วเดือนมีนาก็เสียไปเยอะอยู่ คนโทรมาจ้างเยอะอยู่แบบวงใหญ่ประมาณ คือเต็มเต็มเดือนอ่ะ มีนาคมมันงานมันช่วงหน้างานเนาะเทศกาลงาน อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนเรารับงานปีเมื่อกี้อะ ตั้งแต่มกราไปถึงมีนาไม่มีงาน มันยังไม่มีงานเลย
เรายังไม่ดัง
<coughs> มันยังไม่ <coughs> มันยังวงใหญ่มันยังไม่แพร่กระจายขนาดนี้ พอเรามารับงานปุ๊บมีนาปุ๊บระหว่างเราเปิดวงมาแค่เดือนเดียว งานเข้าเป็น โอ้แบบเต็มมาก ทีเนี้ยมันมาแบ่งอยู่แค่2 สัปดาห์นี้แหละ แบ่งอยู่2 สัปดาห์นี้เดี๋ยวจะมีแผนอะไรรับมือต้องรอติดตามนะครับ เพราะแล้วสี่คนนี้ต้องซื้อของมาฝากเพื่อนนะ
ได้ครับ
เพื่อนเขาอาสาอยู่ ซุ่มอยู่เลยว่า โอ๊ยดีแล้วจ้า
สิได้ไปเที่ยวได้เงิน
ทำงาน เขากลับไปทำงานดิสูเขาไม่ได้ไป ถามว่าโชคดีไหมก็โชคดีหมายถึงว่าได้ไปเห็นบ้านเห็นเมืองแต่ว่า ถ้าเทียบแล้วก็ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยนะตื่นเช้าเดินทางไปอีกประเทศหนึ่งไปอีกประเทศหนึ่งสิเด้
ไปเรื่อย
แมนไปเรื่อยๆต้องตื่นเนี่ยต้องตื่นแบบเนี้ยคือรถแบบเนี้ย สู้มือ เขาไม่ได้ไปสว่าง
หนาวมาก
เราไปทำงาน
อากาศต่างเวลาต่างกัน6-7 ชั่วโมง เขาเช้าเรามืด
แต่ว่าอยากนอนบ่ได้อยากหิวนอนบ่ได้แต่ว่าก็อยากไปเบิ่ง
ๆอ๋อ
อยากไปเบิ่งบ้านเขา
เอาฉันไปบอสไปเจอเพื่อนฝรั่ง กล้องอายุก็ไปด้วยนะ ไปกินอะไรนะไปกินไวน์เหรอ
เพื่อนคอย
ไปจิบไวน์อยู่ริมทะเลสาบ
แมน หยิบไว้ในเรือหมดแล้วเนาะ
อืม
โอ้น้องเขาบอกว่าเป็น
บอลโหลดบอลโหลดแล้ว
ทำเสด็จไงนี่ทำเสด็จไง
เอ๊ะแต่ปัดว่ากันสื่อสารรู้เรื่องอยู่
บอกเป็นตัวเดียวที่
เออ
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
เห็นไหมล่ะ
พร้อม พร้อมนอน
อยู่ต่อก็ได้ไปเมียงนอกแดนเซอร์สองคนนี้ โอ้ย จังสันแล้ว ฟูกอย่ายิ้มจังสันลูก จะว่า
ดันให้ไปหมดนั่นแหละ
หรือตอนแรกไม่ได้ไป
ใช่
ได้ไปเพราะอะไรนี่ เอา
อย่างโน้
เนี่ยเนาะบัตร
โดนเรียกครับบอสโดนเรียกครับผม <laughs> บอสเรียกครับบอสเรียกไหม
ไม่ต้อง
เอามันดีมันรักอยู่แล้ว
ผู้ใดจะพาปวดขี่นะลูก
อย่าเป็นเชือก
โอ้โหทางด่วนด้วย
อย่าเป็นเชือกให้เธอรูด
หมดแล้ว
อย่าเป็นเชือกให้เธอ
ก็ 2,300 คนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ กดแชร์ให้หน่อยเด้อเช้านี้7 โมงเช้าแล้ว ไปนู่นน่าจะคนจะเยอะทุกงานแหละ ไปยุโรปคนมันเยอะเพราะมันเป็นงานแบบ หาดูยากเฮ้าเนี่ยซัมโอ้ยไปเที่ยวอันไปงานเยอรมันนี่โอ้โห ปานซูเปอร์สตาร์พี่น้องคนหลายๆ เขาไม่ได้เห็นคนเขาไม่ได้เห็นนักร้องดูไงเราจะพิเศษมากๆเพราะฉะนั้นแล้วเรามีอะไรเราโชว์ไปเลย เรามีความสามารถอะไรเราโชว์ไปเลยเพราะว่า เขาจะพิเศษมากๆเพราะเขาไม่ค่อยได้เห็นเรา ดาราไทยนักร้องไทยไปนี่
สภาพให้ฉันร้องเพลง สภาพให้ฉันร้องเพลงด้วยนะ
คือแบบว่า
ไม่มีใครอยากดู
สักวันต้องมีโอกาสไปทั้งวง
ว้าว
ในประวัติศาสตร์ ก็ไปเยอะๆแล้วแหละ วงดนตรีเขาไปกันเยอะแล้วคาราบาวไปทั้งวงก็มี ลำไยไหทองคำก็ไปทั้งวงนะไปทั้งนักดนตรีไปทั้งแดนเซอร์ backstage ไปหมด
แต่แดนเซอร์เขา18เด้
18
กับคนนกอีกกือหนึ่งเด้
ปั้นหุ่นเด้อมกราเริ่มปั้นหุ่นเด้อ
ผมปั้นอยู่ตลอดครับบอสของผม
ไปปลูกผมด้วย
ว้า ผมใส่วิกก่อน
บ้านเขาปลูกข้างหน้ากรอบหน้าเขาปลูกตะปูอย่างปลูกกระหม่อม
ผมกระหม่อมครับผมกระหม่อมบางผมกระหม่อมบาง
ปลูกกระหม่อมปลูกจอน
เออก็บ่บางคนในดอก มันก็บาปเรา
และเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะสำหรับปลูกผม
อ่ะ เริ่มละ เอา
อ่าเลยทันที
เดนมาร์กเดนมาร์กก็ไม่ได้ข่าวว่ามีอยู่นะ โฮปอะไรนะ
โคเปนเฮเกน
โฮเปนเฮเกนอู้จำได้
โอ้ยเห็นโปสเตอร์
แต่ใด ๆ แล้ววันจริงแล้วอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสม บางพื้นที่อาจจะไม่มีคนไทยเยอะเขาอาจจะปรับไปเป็น สมมติว่ามีฮอลล์เนาะเราไปคอนเสิร์ตมีทั้งฮอลล์มีทั้งอะไร ถ้ามันเป็นแบบว่ามัน สมมติว่ามี8คิวแล้ว อยากได้เพิ่มอีก2คิวไหมล่ะโตเกียวอย่างเงี้ยเราก็อาจจะลงร้านอาหารเล็กๆ เพื่อให้เด็กน้องๆได้ทิปได้อะไรกัน สมมติว่าฮอไปแล้ว8งานอีก2งานอยากให้มันเต็ม10ก็อาจจะลงร้านอาหารคาราโอเกะเล็กๆ เพื่อวันว่างที่เหลือให้ไม่ไร้ประโยชน์ อันนี้ก็แจ้งไว้ก่อนเนาะ
ร้านอาหารตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
คาราโอเกะอาจจะมีแบบว่าเล็กๆนะครับ ตามหัวเมืองเล็กๆ บางเมืองอ่ะมันมีคนน้อยมาก แต่เขามีคนไทย แต่เขาไม่มี power ในการจัดฮอลล์คนไทยในเมืองอ่ะ150 คนอย่างเงี้ย มันก็จะน้อยเกินไปเขาอาจจะทำอยู่ในร้านอาหาร ซึ่งไม่แปลกเลยที่บางเมืองเขาจะทำอย่างนั้นนะครับ แต่เมืองไหนคนไทยเยอะแบบไทย festival เขาจะจัดกลางแจ้งแล้วก็ชมฟรีเหมือนงานไม่นุชเคยลาวเนี่ย แกก็เอาโตเกียวไปให้คนดูฟรี คือชมฟรีทั้งเมืองคนเป็นหมื่นคนเป็นสมมติว่าคน3,000 4,000คนเนี่ย ในเมืองใหญ่เนี่ย เมืองฝรั่งเนี่ย มีทั้งฝรั่งด้วยมีทั้งคนไทยด้วยผสมกันไป
อ๋อพอได้พอได้พอ
วีซ่าผ่านทุกคนนะครับผ่านอยู่แล้วแหละทุกคนถ้า
สาธุ
ปีเมื่อกี้ก็ผ่านอยู่ยุโรปแต่วีซ่าปีนี้มันก็ลองดูว่าแต่ละปีมันจะแตกต่างกันไปไหมนะครับ ไม่มีอะไรแน่นอน
ปีนี้เขาให้ทำเร็วหน่อยเพราะว่าวีซ่าช่วงนี้ออกช้าแต่ก็เป็นห่วงอยู่มันก็เลยเห็นเร็ว แต่ของเราปีที่เราได้แล้วเด็กแสดงว่าเราทำเร็วกว่านี้หรือเปล่า